ใกล้หวยออกแล้วมีเลขเด็ดกันหรือยังครับ ล่าสุดเลขตรงกันอย่างน่าอัศจรรย์ เลขหลวงปู่นะ หมดเกลี้ยงแผง ไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยดอกไม้ทำมือนะครับ เป็นดอกไม้ที่ทำแบบแฮนด์เมดนะครับ ก็สามารถนำไปประดับนะครับบ้านนะครับนำไปไหว้พระนะครับนำไปตกแต่งนะครับบ้านต่างๆได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นความสวยงามนะครับที่ทำแฮนด์เมดขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ เป็นผลงานจาก FC ของช่องนายเอกเองนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับจะสั่งซื้อนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 089 087 2554 นะครับ ป้าต้อยนะครับ และก็ต้องขอบอกกับพ่อพี่แม่ป้า FC นายเอกนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะลงโฆษณาขายสินค้าต่างๆนะครับ ยินดีนะครับ ติดต่อนายเอกมาได้เลยนะครับ ก็จะได้รับการโฆษณาเหมือนป้าต้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณป้าต้อยไว้ด้วยนะครับสำหรับสนับสนุนคลิปนี้นะครับ มารับชมข่าวสารสาระความรู้ดีๆกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นายเอกจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูเลขเด็ดกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับล่าสุดเลย วันนี้วันที่ 13 มีนาคม 2563 เลขตรงกันอย่างน่าอัศจรรย์ หวยเด็ดหลวงปู่นะ พึ่งละสังขาร ขายหมดเกลี้ยงแผง ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์ด้วยนะครับ ล่าสุดเลยนะครับ หลวงปู่นะนะครับ ได้ละสังขารนะครับ จนเกิดกระแสเลขเด็ดเลขดังขึ้นในพื้นที่จังหวัดชัยนาทนะครับ แม้จะเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 4 วันเท่านั้นนะครับ ที่จะได้เวลาออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2563 โดยเลขดังกล่าว ที่ว่ามาจากการละสังขารของหลวงปู่นะ เกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองชัยนาท หลวงปู่นะ ได้ละสังขารเมื่อวันที่ 10 เดือนมีนาคม ด้วยอายุรวม 103 ปี ซึ่งตัวเลขทั้งสองชุดบังเอิญตรงกันอย่างน่าอัศจรรย์ทำให้บรรดาลูกศิษย์และชาวบ้านทั่วไป ที่ให้ความเคารพเลื่อมใสในหลวงปู่นะ ต่างออกมาคว้านซื้อตัวเลขชุดดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง ผู้สื่อข่าวได้รายงานอีกนะครับว่า จากการสำรวจแผงจำหน่ายสลากในพื้นที่จังหวัดชัยนาทวันนี้พบว่าไม่สามารถหาซื้อตัวเลขชุดเด่นชุดดัง 103 ได้แล้ว โดยผู้ซื้อสลากรายหนึ่งบอกว่าตนเองพยายามหาซื้อเลขหวยของหลวงปู่นะตั้งแต่วันที่ทราบข่าวการละสังขารของหลวงปู่ แต่ก็ไม่สามารถหาซื้อเลขได้เลยแม้แต่ใบเดียวทำให้ต้องไปซื้อเลขใกล้เคียงและเลขอื่นที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ เช่น เวลาที่หลวงปู่ละสังขาร ตี 5:53 นาทีหรือจำนวนพรรษา 83 พรรษาของหลวงปู่แทน หลวงปู่นะเป็นเกจิชื่อดังของเมืองชัยนาท มีจริยวัตรที่งดงาม เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีเมตตาสูง ทำให้มีลูกศิษย์มากมายทั่วประเทศ นับเป็นพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่ง และด้วยอายุยืนยาวถึง 103 ปี ก็ถือว่าเป็นสงฆ์ 5 แผ่นดิน เพราะหลวงปู่เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2460 ตรงกับรัชสมัยรัชกาลที่ 6 หลวงปู่นะมีวัตถุมงคลรุ่นต่างๆที่มีชื่อเสียงด้านพุทธคุณมากมายหลายรุ่น ที่โด่งดังในวงการพระเครื่องระดับประเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวสารนะครับที่กระผมนำมาฝากกับทุกๆท่านนะครับสำหรับเลขเด็ดนะครับ ก็สรุปเลขได้นะครับ ก็คือเลข 103 นะครับที่เป็นเลขเด่นเลขดังนะครับ แล้วก็เลข เวลานะครับ 05:53 นะครับ แล้วก็จำนวนจำพรรษาของหลวงปู่นะนะครับ 83 พรรษานะครับ ปีเกิดของหลวงปู่นะครับ 2460 นะครับ 2460 นะครับ เป็นพระสงฆ์ 5 แผ่นดินนะครับ แล้วก็ตรงกับรัชกาลที่ 6 ด้วยนะครับ ก็หลายท่านนะครับกำลังหาเลขเด็ดเลขดังนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ ก็ขอให้พ่อพี่แม่ป้านะครับ ซื้อหวยกับทางรัฐบาลนะครับ ก็จะได้เงินเข้ามาบำรุงประเทศนะครับ เข้ามาบำรุงนะครับ พ่อพี่แม่ป้าอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับหวยของรัฐบาลนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อพี่แม่ป้าที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเลขเด็ดนะครับ เลขตรงกันอย่างน่าอัศจรรย์ หลวงปู่นะหมดเกลี้ยงแผงนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ติดตามกันได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ